เลียเยด้าล่างนะต่ำขึ้นเลยอ่อแค่เท้ก่าเลยย่ายให้เลยวิ่นเ่ยผมเค้าขคาดกูเลยนะเดนเดวเโเฮ็ดพุ่นโอ้ได้เต็มถุงเลยบอกฟ้อ้วนี่พอแเลย แน่จะจบไหมข้าว5โมง5โมงนีที่เา6โมงแล้วมัน้า5ห้าไโอ้ถ้าถ้ามันสุกมาเซฟเลยนีเลยาเอาย่ยฮนบอกงาม6โมงหมดแล้วไปางาละของ่น้นมันมีมีเสียม ดี่โอ้ยหยังคุดกได้นะพมันผังรักในสเตนึ่โอเคแล้วรักเยักอันนั้นนะมันตอเดินตอนเปืือนเนี่ยม่ใช่จัะกินยู่ไนเรอ่มได้เลยอบ่หับบล่หน้าไก่พ่อไก่แม่ยเปเงีดกินข้าว

ผมส้มผมไมสิไปซ้ายบบบนี้น้ำไม่ติดเลยหรอฮะคุณพิษจะทำอะไรกับน้ำส้มนะไม่หรอ กินอะไรวะเขาก,ก,กินอะไรคับคากนุ๊ก,กทำไม แซ่มนาวที่วะกินแล้วโดดบีบคอแบบไรนี่คกมาที่นี่กินข้าวลายตุยเพื่อบบกินกินมังยึกบางหน่อยนะตองนี่เลยนะองหมู่างเลยตีนไันนี่เลยนะ ช่วยให้มันได้ละลายคืได้กินทค้าน่าดังภาพโปเลยเลียเลยระล่างนะกรเทยเก่าเลยกระเทียมโบีเดามนขึ้นมา <laughs> <mình. nhưng> nhiều subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không ừ ừ, những video hấp dẫn ชาดมีคบ่งนะครับลองเล่นมนาขามากเลยดังกว่านอนก็เร่ง่าไปพุ่งดังปังลองเด้กินยาคนกินแล้วพักสัตว์กินหรือเน่าคนยังเงเกินมากินกินยา ได้เข้ากับน้ำไม่ใ <laughs> ชกินยาไมกินยาเตย์นะใช่ <laughs> ไม่หวานโรคมากนี่ ไ่ไหวแ่ย่อจออะน้ำหนักลดไะตอนที่เท่านั้นสี่ห้าสิบห้าสิบสี่ห้าสิบห้าลดในดปห้วยไว้นี่อยู่นี่ของกินแห้งลายเลยนงมานี่แบบห้าสิบจอน้ำหนักมันห้อยไว้้บบ่ดะทานแท้งาน้ำหนักลดว่ฮะแ่ออาห้อยไว้บบ มันห้อยไปมันอยู่ต่อไม่ได้ว่ามันลดบ้ามองนี่อะไรบอมองยูบมึงมองนี่อะไรมองยูว่ากูเป็นเหี้ยแล้วมองยูตะเคี้ย แม่ก็ช่วเหี้ยแล้วนำเลยเมึงคือมึงไบ <c oughs> บงบอกกัวเป็นซ้ำมึน6โลบักกันนั้นเบิดเลยหนานเี่ยห่าม,มานันคือปั๊มเอสอคนปั๊มในน้ำเป็นอย่าง <c oughs> เหียตัวเหี้ยคือแค่เห <c oughs> ียกินฮะเหี้ยกินโองไรบุกเข้าใ <c oughs> จจักเอ้ยก็ <c oughs> ปั๊มมาตัวเหี้ยนะเออ บางทีมันคมบแมงอีเมฆแม่เมอนันคนเยอะปัามมึคือเฮียปหมึคือ้าวคนแล้มันไม่คนหมดเลก็เดียวเฮียถางงงไปบางโปรแกรมกูไป่วบวกไปช่วยช่บวกบวกไา Ai chơi ai ăn ở gù bung tay mong gù bò lao hạng môn hơi vậy tay anh em bung níu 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 Cái níu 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 mà níu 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 เห็นกระจายวะวิางล้วมันบินมามันย่างเนาะอาบแล้วเพิ่งบินหรืย่างมึงอกี้ตึกตีนบอกว่าอ้าบอ่ะแล้วแล้กูบินเลยบอยเหรอ้าบเป็นย่างคือเราเห็นปีกมันละฟีกมึงไปใส่ละ